นี่ไหนวะ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
จองหลังนี้
บึ้ม
ออกไปโทษเลเซอร์นะระวัง
ลงเลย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 
คนที่ไม่ได้สักหลังคือฉันเอง
ไอ้เหี้ยฮัท โอ้ต้องลงเลเซอร์ว่ะเหี้ยจำเป็นว่ะ
เออทุกคนลงเลเซอร์แล้วไม่ได้ใช้แล้วไดนาไมต์ไปแล้ว
เหี้ยนี่โอ้โหโคตรเยอะเลย
โดนไหมเนี่ย
อย่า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  ตู้
เคลียร์หมดไหมเนี่ย
28ตัว
พอเทนี่ไม่มีจิ้วเล็กนะ
ป้อมปืนอะไรพี่ เดี๋ยวข้างบนปะ
ยังไม่หมดอีกเหรอ
เลยหลังหนึ่งเลยหลังหนึ่งเจอแล้ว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 
เจอแล้ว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  ปาเลยนะไหม
ไปเลยไปเลย
ไม่ได้ไม่ได้
พี่แปดได้ปะงั้นผมลงข้างร้อนแล้วกันเอาให้ชัวร์เลย
ปาเลยนะไม้ไปแล้วปาเลยนะไม้ไปแล้วไม่ต้องละปาเลยนะไม้ไปแล้ว
โอเค ไปทำเฟสแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วตั้งเวลาไว้กี่วิก่อนเนี่ย
ระเบิดแล้วพี่ ทำให้
โอ้โหตั้งเวลาไว้15 วิจะบ้า
โอ้โห ปล่อยจะระเบิด
สภาพ
หมดข้างบนเคลียร์ลงเลยพี่
ทำซ้ายตรงนี้ ทำซ้ายมาร์คชมพู
<coughs>
อู้ ไอ้เหี้ยไม่ใช้แล้วนะ SMG ใช้ซิกเกิลดีกว่าเหี้ย
ป้อมปืนใหญ่ป้อมปืนใหญ่ ยางเข้าไปได้ปะข้างในอ่ะ
เข้า
เยอะเยอะเยอะ
เฮียโดนอะไรเนี่ย
โอ้ยชีวิตเป็นระเบิดเนี่ย
โอ้ยเฮียฮะ
อุ้ย เรียกให้แล้วพี่เรียกให้แล้ว ผมขอเคลียร์รอบนอกก่อนนะพี่
Request approved. Deploying reinforcements.
อุ้ยโดนอะไรยีดอ่ะ อุ้ยโดนอะไรยีดอ่ะ ป้อมมีป้อมอยู่
ลำบากจังโว้ยแค่จะมาเอาปืนเอง
ผู้ขึ้นฝั่งใคร
โอ้ย เธอไม้ระเบิดชาร์จวะ
มีใครได้ยัง
เห็นก็
ผมก็ไปเซตเทลบอลนะ
<coughs> อันนี้ใช้ debuff อะไร Point Intel ปะเนี่ย
อะไรนะพี่
เมาลั่น
ไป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  เยอะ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 
เอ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 
เฮลบอมยาว
จุดละ ปากระเบิดละไปพี่ออกเร็วผมวางแถบละ แตก ใกล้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  แปะแล้วพี่แปะแล้วแปะแล้วขาแหกขาแหก
อันนี้มี debuff Coin Time เหรอ
น่าจะใช่ใช่ใช่พี่คอยครับ ไก่แตกไก่แตกไก่ลวกไก่ลวกไก่ลวก มีเซ็ตของแป๊บ พี่ไอ้ปะนิ่งๆก่อนเต็มปะของเต็มปะมา
ขอดีโทษเลย
อ่ะ
โอ้
กำลังเข้าไปช่วยพี่ ป้อมแตกป้อมเอ้ยป้อมแตกแล้วพี่ป้อมแตกแล้วออก เดี๋ยวบอมลงแล้ว สวยพี่
หลอกหลอกหลอก
ยังเหลือ
หลอกหุ่น
ยังเหลือป้อมปะน่าจะเหลือยังเหลือบ้านอยู่
น่าจะเหลือบ้านหนึ่งติดกับ
ข้างหน้าข้างหน้าน่าจะข้างหน้า ใช่ป่าวะ
บ้านนั่นนะบ้านนะ
ผู้ขึ้นผู้ขึ้น โอเคเดี๋ยวผมทำให้
ไดนาไม้ปลาไปไหนนะ
อยู่ใกล้ ออกได้เลยนะพี่
อืม
มาแล้ว ผู้มันมา มาแล้วพี่นี่สองลำ สาม
เฮียดรอปเฮียแล้วดูหัวกูดิเฮีย
พาไปเข้าไปแล้ว
เสียงห่าอะไรวะนะ ไปไปไปต่อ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  ไปให้หมด
เอมั้งตรงนี้อะ
น่าจะใช่พี่
เห็นมันสาดขึ้นมาอยู่
ผมอยู่แนวหลังเขาดิเดี๋ยวกัน
You must go I heard that อย่าลืมเก็บ sample เขียวด้วยนะ แบตเตอรี่อยู่ไหน ต้องการแบตเตอรี่
ปืนแตกไป ยานยาน ล่วง อีกลำหนึ่ง ล่วง ไกล อุ้ยอื้อหือ
เบื่อไอ้แมปเนี่ยแม่งมีแต่เขาบ้าบ้าง
ถอย นั่นดิพี่ ไก่ปืนแตกหมดไก่ปืนแตกหมด
แตกเรียบร้อย
ไก่ล่วง
บ้านแตกแล้ว
มีฮัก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 อีกตัวหนึ่ง ล่วง
ใจแตกยัง
ยังอีกตัวหนึ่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 ง
เลเซอร์
ยานลบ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  เดี๋ยวผมเล่นเลเซอร์ให้
เลเซอร์เอาเลเซอร์พี่เรียกเลเซอร์
พี่หมดแล้วดิเลเซอร์พี่
เออเลเซอร์เลเซอร์พี่เหลือสองครั้งอ่ะ
โอเคผมเหลือครั้งเดียวละ
ไม่ใช้ เก็บไว้ใช้ตอน
โอ้
โอ้ยเชี่ย
เรียกละ
เลเซอร์ใครบ้าง
ผมกับพี่อ่ะ
Request approved. Reinforcements have been launched.
โอ้ยเฮียเพื่อนเอ้ยอัลติเมตัมมึง <laughs> เจียวหัว
เป็น โรคติดเข็ม โอเคแตก
มีโรงงานแน่นอนพี่มีโรงงานมีโรงงาน
มอค่าแตก เข้าไปปิดฮอ
ชัวร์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 
เอาเนี่ย ปาพลาด นอนน้อยผลการคำนวณผิดพลาด
เอาวะเขามีคำนวณลายด้วย
เติม เติมระเบิดให้หน่อยชิโรโกะ
อย่าเติมให้นะพี่แป๊บหนึ่งมัน ขอเคลียร์ไอ้นั่นก่อน ไอยานเวนอะ
เรียบร้อยเฮ้ยอะไร
เรียบร้อยอะไรแล้วพี่โดนต้นไม้เต็มๆเลย
ไอ้เหี้ย กิ่งไม้เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โห
ไกลไกลไกลพี่นี่เอาอันนี้เอานี้เออ
รถถังหรือเปล่าวะ
การชิฟ Fabricator เหรอ
อุ้ยอีชื่อกับตาย ผมไม่ให้โดนง่ายๆหรอกไอ้หนุ่ม
สองตึกเลยเหรอ
Sub-objective in your vicinity.
พี่มาพี่มาพี่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียก
อย่า
Hellbomb ก่อน
โอเค
ยิงยานยิงยานให้หน่อยยิงยานให้หน่อย
แตก
ล่วง อีกลำหนึ่งบนหัวผม ไม่รู้
ไม้
โอ้โห
อุ้ย
แบ็กดอเป็นดอกคอนแทคไมล์ ฝากชุบหน่อยตรงการชิปโยไปข้างหน้า
อยู่แล้ว เดี๋ยวงั้นผมเอเอาอาร์มเลยนะอาร์มระเบิดเลยนะ
ที่อ่ะอาร์มเลย
พี่ออกไปเลยพี่ออกไปเลย
ตายหมดแล้วเนี่ย
ไป เอ๊ะ ไปพี่ออกเลยออกเลยออกเลยระเบิดจะทำแล้ว
Outpost destroyed. Mission progress logged.
แตกสองแตกสอง
ศพเก่าเด้ง สัตว์เอ้ย ปืนไฟเลทแม่งอย่างเยอะคุมยากมาก
ปืนอะไรอะพี่เล่นปืนอะไรอะ
เดี๋ยวนะ จิ้วใหญ่มันหันมาทางกูละ
โอ้อุ้ย ว่าแล้วโอ้ย
อย่าบอกนะว่าโดนยานทับหัว
นี่ โดนจิ้วใหญ่
ขออนุญาต500ลงนะครับ500ลงแล้วเยอะไป ลงแล้วระเบิด
ลูก โอ้ยกูโดนเหรอ
เอ้าด้าน
มันไกลแล้วนะโอ้โหระยะไม่
Request approved. Reinforcements on the way.
โอ้โห เสียวจิ้วใหญ่เว้ย
ในจิ้วใหญ่พี่บ้ามาเลย มีไก่เปล่าวะ
มอท่า มอท่าเดี๋ยวจัดการเดี๋ยวเอามอท่าให้
โอเคเอาเลยพี่
โอ้ยเชี่ย
Main objective near your position.
อุ้ยระเบิดอะไรอะ
ไซ โซไซโลไซโล
ไซโลเหรอ อุ้ยดีแล้วพี่ไม่ทำหัวมง
Firing orbital laser.
ออกเลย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  กดกระเป๋ากระกระเป๋า
ไอ้บอมอาร์มยังนะพี่ โอเคโอเคออกแล้วออกแล้ว
โอ้ยสัส
เล่นกันแล้วเล่นกันแล้ว หมดยัง quest หมดยัง หนึ่งสอง
แซมไซด์ไงแซมไซด์ข้างบน
โอเค
พวกเราน่ะมัน expendable
เจอแล้ว พี่
Tactical asset nearby.
ป้อม อาทิว
แซมไซด์ตรงนี้อีกอ่ะมัน
พิมพ์มาไปเลย
อันนั้นแหละ
500 500 500ไปละ
Automaton outpost destroyed.
สวย
แซมไซส์ กำลังไป
อุ้ย
ไอ้ที่อะไรเนี่ย
โดนอะไรอะ
โดน มิสไซล์ดีวาร์นี่แหละนะ
หรือว่าไก่พี่
ใส่เกาะไลท์
ใหญ่มันใหญ่มากเลยนะ
ใส่เกาะไลท์นี่แหละ
ใครเรียกพี่แกยัง
เดี๋ยวไปใส่เกาะอ้วนเนี่ย
เรียบร้อยป้อมทำงานแล้ว
Proceed to extraction when ready.
แอคทิเวต
เพื่อนแตก
ผมลงไปข้างล่างแล้วนะ
แม่งเอ้ยขนาดกูไม่ใช่หัวห้องก็เล่นแต่กูเหี้ย
โอ้
เบรอ
หัวแถวเลยนะ
อยู่แต่กับกู
โปร
เยอะจังวะตรงผมอะ
ไป extraction เลย ผม
เคลียร์ผสมแป๊บที่
Engaging terminal.
หมด
โอ้ยปืนมีกระสุนอยู่
Sample ตกตรงไหนเก็บไว้ example เออไม่เจอจอมปลวกไว้ยรอบนี้
แต่ผมสงสัยหมาไม่เกิด
เสียงอะไรวะพี่ในแบบมันเริ่มมีเสียงอะไรวะ
อืม
ในแบบมันเริ่มมีเสียงอะไรวะ
ไม่ได้ยินนะ
เออ ผมว่าผมไม่ได้เปิดอะไร ไม่รู้รู้สึกว่า ambient มันแปลกๆอะพี่ยังไม่มีหมาเลยอะ
งบออโตมาตันงบหมดป่ะ
เฮ้ยพี่ช่วงนี้ไม่มีหมาเลยนะเนี่ย
เมื่อวานที่เล่นกับคุณฮิสกิก็มีอยู่นะ
มีนะแต่วันนี้ลงมากับพี่อาร์ที่ไม่มีสักตัวเลยนะเนี่ย
มี
เริ่มเล่นมาสองแมตช์แล้วเนี่ยไม่มีสักตัวเลย
ระดับ10จริงปะเนี่ยโอ้โห
กดมาแค่หก
สรุประดับ10ปลอม
พี่อาร์ต พี่อาร์ตอยู่ไหน
ETA T minus 2 minutes 30 seconds.
ไซโล
บึ้ม ไก่ตายไก่ตาย
ไฟเลนโฮ
นี่ ผมมาให้ก่อน ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะหมดละ
ครับ เอาไปเลยสี่เส้น
ป่าแม่งให้หมด
ไปดูบนฟ้าเดสไฟเออร์ยิงสี่มุม
โอ้ย
อู้ อู้ เกิดอะไรขึ้น
โอ้
โอ้ยลงทุกอย่างโอ้โห
ทำไมฉันปลิว
ป่ากระท่อม
Unleashing democracy. ETA T minus 1 minute 30 seconds.
ใช่ไก่มาข้างๆ
Eagle 1 returning to destroyer for resupply.
ไก่มาข้างๆชิบหายแล้ว1 นาที
ETA T minus 1 minute.
มีคนเอา Hellbomb ไปกดเล่นหรือเปล่าตะกี้เนี่ย
ไม่มีนะพี่มัน drop อยู่ข้างล่างไม่ใช่เธอ หมาเดี๋ยวโอ้โหมาแล้วนะ
เฮีย มา
คิดถึง
ตอนนี้นี่ว่าเฮีย โอ้โหแม่งกูใช้เลเซอร์หมดไปหมดแล้วไอ้เฮีย
ยิงบึ้มไปแล้วยิงบึ้มไปแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้โหใครอยู่หน้าปลามาตรงนี้เนี่ยโอ้โห
ETA T minus 30 seconds.
เฮ้ยไอ้เหี้ยหน้าปลาไปตรงนี้
ว้าย
20 วิ 20 วิท้าย
ETA T minus 20 seconds.
ใครโดน burn อะใครโดน burn อะ
ETA T minus 10 seconds.
ตุย
แตก
Pelican 1 approaching pickup.
เอาพอดีพี่
กลัวอะไรมีนิวเคลียร์อยู่
Pelican 1 landing in progress.
อุ้ยเชี่ยเกับโดนพับ
ไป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 กลับบ้าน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 
กลับบ้าน บอกว่าให้กลับบ้านเดี๋ยวนี้
Reinforcement budget depleted. Extraction complete. Pelican 1 beginning ascent.
เอ้า ไม่ทัน สีเขียวเข้าไม่ทัน สีเขียวเข้าไม่ทัน
Democracy prevails once more.
บรา
เฮ้ยทันเหรอ
ทันทัน
เอ้ยทานทัน
ทันเฉยเลย
แต่ตอนก่อนปิดไงพี่ก่อนปิดอะโดน damage ไปเลย
อันต่อไปอะไร Eradicate หรือ Search and Destroy อ่ะ
ไม่รู้ น่าจะ Search and Destroy
ถ้าเรายึด Task ได้ DSS จะ cooldown เร็วขึ้น จะไม่ cooldown 3 วันก็จะ cooldown วันครึ่ง บางทีเวลาสำคัญสำคัญไม่ cooldown 7 วัน ใช่ไหม เวลาต้องการจะใช้ Eagle Storm ไม่ cooldown 7-8 วัน บ้าบอมาก